โอ้โห
ผมนึกว่าพี่เบย์จะไม่มาไลฟ์วันนี้ซะอีกอะ
อือหือ <laughs> แข่งแม่ง
เอาหวังลงไม่จริงในสิบพี่เบย์ก็มาไลฟ์อะกี้
ปัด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  พี่กำลังเล่นอูกาอูกาอยู่อูกาอูกา
พี่พี่เบย์มิโอลดราคาว่ะ
โคตรลิงเลยพี่เราโคตรลิงลิงเรารีบโคตรลิงเลย
<laughs>
ตอนนี้อะไรจะทำ
ลิงอยู่แล้วเราอะ
เป็นอะไร
ไม่หาวหาวกาวกา
อูกา โอ้ยบังอาจ
การเปิดเมดูล่ำจริง
ไอ้เหี้ย
แสดงว่าถ้าโอเวอร์นี่จะเปลี่ยนตัวได้นะ
คือคือเราคือเราไม่ตอนเนี้ย ไอ้จากจากคนไม่กลายเป็นลิงไปแล้ว
อืมหวนคืนสู่ลิงเลย
จากคนเราจะหวนคืนสู่ลิงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี item drop ไหมเนี่ย ไอพวกฟุตชมพู
พิตตี้พี่พุทธ
โอ้โห ชมพู
โอเค
โซโล่มีการเปิดนอร์มอนมอนเตอร์ไป
เข้าใจ combo ละ
มี
อะไรอะ
อะไรเหรอ
อืม
หมายหมายถึงอะไร
การเปิดนอร์มอนมอนเตอร์
เยอะแยะไป
อุ้ยพิซซ่าอยากกินพิซซ่า
จะเอาจะเอาแบบไหน
อยากกินพิซซ่า
เออกี่ดาว
โอ้
กี่ดาว
กี่ดาวก็ได้
เออถ้าห้าดาวขึ้นไปก็ซัมเมอร์อาร์ต
โอเคครับ ulti สามารถใช้สองแบบนะ
แล้วถ้า ห้าดาวลง
กระโดดกระโดดใช้ ulti ก็ได้ แต่ตัวต้องเป็นสีสีนะ
ห้าดาวลงมาเกิดเหรอ ธาตุแหละ
เจียอุ้ยเชีย
ก็ธาตุไฟ
ไอพวกลูกกระจอก
ธาตุไฟธาตุ
ไนท์อ่ะ
พี่เบย์มันโคตรมันเลย
อีกไนท์อ่ะแค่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 แปะสเกลอ่ะแล้วแล้วบึ้มบึ้มสเกลตัวเองมันจะ
นี่แน่ นี่แน่
search ไอ้นี่ monster ธาตุไฟ
โอ้ย ไอตัวงับงับไอตัวงับ
แค่นี้ก็ใส่อีกไนท์อ่ะ
ผมขาด
ทำไมอ่ะ
ผมขาดที่วายอีกสองใบจะเล่นได้แล้ว
ไม่ไม่ผมเล่น
โอ้โห อูกาอูกา
แค่แต่การไม่มี
รีวิวเฟสติวัลใช่ไหม
นี่แน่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 
normal monster ใช่ไหม
ใช่
ตอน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 นี้ตอนนี้ไทยพิกิจได้ทำการล่วงลง
แต่แต่แต่ผมทำเด็ก normal monster
ตอนนี้ไทยพิกิจได้ล่วงมาเป็น
โอ้โห
tier สองที่เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบใช่ไหมว่าโดนอะไรถีบลงมา
ปาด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 
เป็นการ search นะ
อะไรของมันเนี่ย
อืม
โอ้ยเจ็บ
อ้าวเอียดโอ้ดูดูว่าตกน้ำตายลืมไปเราเป็นเต่านี่หว่า
ไม่มีอ่ะมีมีแต่แบบจั่วจั่วจั่วม่อนเหลืองก็จะมีเอ่อไอฮาร์ดฮาร์ดออฟอันเดอร์ด็อกอ่ะที่แม่งจั่ว
นี่แน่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 
ไม่เอา
จั่วทุเรศทุรัง
ฮาร์ดออฟ
แวบ
เปิดแค่ไฟก็ได้
อ๋อมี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 ไอ้นี่ painful decision
ตัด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 
ไอ้ฉลามอ่ะ ไอ้เวทฉลาม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เพราะมันเป็นอีเวนต์ติดหนึ่งมันใส่การ์ดซ้ำไม่ได้
อันนี้อุ้ยพิซซ่าอีกละ ทำไมตัวมันใหญ่กว่าเดิมวะไอ้ตัวพวกเนี้ย
โอ้โหนั่งเดือดเลือดเลย
เออ
นี่เลยครับ
เออไอ้นี่โล
นี่เลยครับ
จะมีจะมีการ์ดจะมีการ์ดที่สเปรย์สเปรย์ม่อนเหลืองจากในเด็กอ่ะสี่ดาวหรือต่ำกว่า
เฮ้ยนินจากบตัวที่สอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อือหือ
ไหนแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ใช้เอฟเฟกต์เป็นเปิดไม่ได้
เอา
เข้าเข้าอะไร
เราเจออะไรวะเนี่ย
เข้าอะไรคิงโล
ชุบจับจับ
นะ
เข้าอะไร
เผ่านักรบ มังกร
โอ้ยโดนมันแดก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 
ถ้ามัง ถ้าถ้ามังกรมังกรก็คือคิวเวอร์คายไงไอการ์ดเวทของดีออน
อ๋อ
มันชุบได้หมดเลยขอแค่เป็นม่อนม่อนเหลืองเผ่ามังกร
นี่เลย
ผมจะลองเทสอีกรอบหนึ่ง
คาวาบากา
เอา
ฮะ
เข้าอากาศ
ก็ก็นั่งนั่งนั่งอ่านอยู่เนี่ย
ไปแล้วพี่เบย์ จู่ๆพี่เบย์ก็หวนคืนสู่ลิงแล้วโลก
เออ คิงโลคิงโล
โอ้ อุ้ยพี่โดนโดนงัดโดนงัด
โลเอาไปเอาไปผสมกับสายสายเพนดูลัมดีกว่าแล้วก็ใช้ ไอ้ไอไอกระดูกขาวแล้ว
นี่ไง
แล้วใช้คู่กระดูกขาว
จับโยน
ละลายการ์ด ก็เสีย
ฟาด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  โอ้ยอะ
ตอนลิตเติ้ลจีแบบ
อุ้ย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 โดนงับมือ นี่ไง
เออไอเวทกระดูกขาวที่สังเวยมอนและจั่วสอง
บึ้ม เจอบอสเฮ้ยเจอแล้วเว้ยเฮ้ยบอสมันเป่าปีว่ะ
I am the Rat King.
ข้าไพมณี
You're trespassing on royal ground.
เออหลังหลัง
Rat King ราชาหนู
เออเป่า เป่าเป่าเป่าปีแล้วก็ไอ้นี่เรียกเรียกดราก้อนซีซ่ามา
มันเป่าเฮ้ยมันเป่าปีเรียกหนูมันเป่าปีเรียกหนูไอ้เหี้ยปลาไผ่มณีเรียกหนู
เรียบเลย ต่อไป
สัตว์
เรียบร้อยแล้วพี่เบย์
เป่า เป่า
อ๋อความเชื่อของของอะไรสักอย่างที่มันเป่าปีแล้ว
เจอบอสครับเจอบอสมันเป่าปีเรียกหนู
แล้วหนูก็ตาม
พี่เบย์กรีดร้องละ
ไอ้เหี้ยเรียกหนูมาเป็นคลื่นเลย
มีกอง
หนูกัดเต่าอ่ะอ่า
เจอ อุกาอุกาอุกา
เฮ้ยพี่พี่พี่มีอาจารย์พี่มีพี่มีอาจารย์เป็นหนูไม่ใช่เหรอแล้วพี่จะกลัวหนู
อี what the fuck นี่ไง
ใช่พี่จะกลัวหนู
ทำไม
หนูดำโว้ยอาจารย์มันหนูใหญ่
ทำไม พี่ก็ใส่หนูไปเลย
ไอ้เหี้ยหนูกระโดดงับยัดแค
ใส่หนู่
นี่แน่
ภาพโคตรคลาสสิก
ได้การ์ดหน้าโง่สองใบ
เอา โคตรรำคาญหนูเลย
ได้การ์ดหน้าโง่สองใบ
นี่
ได้การ์ดหน้าโง่สามใบ ก็เถิด
นะเป่าคุยเป่าเป่าคุยแล้วดราก้อนซีซ่าก็มา
แม่งพอ อ่า
ไม่แย่นะ
ไปแล้วพี่
ไม่หนูไอ้พวกหนูพวกนี้
เออหลัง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 
พี่เบย์กรีดร้อง
ไม่
หลัง หลังจากนั้นหุ่นหุ่นไดจูจินก็ให้เออสีแดงกับสีเขียวตีกัน
โอ้ยโคตรน่ารำคาญเลยแม่งหนูอ่ะดูดิ
หนู
มาเป็นเว็บเลย
หนู
กองทัพหนู
มันก็แค่หนูพี่เบย์
ไอ้ จับจับกูเหวี่ยงเป็นขนมเลยนะมึง
โอ้โหโดน
โอ้โหไอ้คิงแรด ไอ้คิงแรด มาอีกละแม่ง
แรดแรด
ไอ้พระอภัยมณี เขามีแต่เรียกนางยักษ์แม่งเรียกหนู
ไปแล้วพี่เบย์ ไปแล้วพี่เบย์ พี่พี่เบย์ไม่ไปแล้ว
เชี่ยไม่ไม่มีจังหวะแบบ
เป่าปีเออแต่ว่าจะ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 ว่าไปแล้วสุนทรภู่นี่เป่าปีหรือเป่าคุย
เอาคุย
นี่ไง
เปล่า
ไอ้พวกหนูบัดซบตายตาย
ตี
กูจะตายแล้ว
นะ คุย
ตาย <laughs> กูจะตายแล้วอีดูเวน
อืมอืม
พี่เดกรีดร้องกับเสียงเล็ก
แม่งเอ้ย
สุน สุนทรเป่า
อ้าวชิบหายแล้วครับ
สุนทรภู่เป่าปีกับผ้าผ้าผ้าไพมณีเล่นกีตาร์
เราต้องจบด้วยอันตีให้ได้เราต้องจบด้วยอันตี
ไม่เหี้ยละ
ใช่ ใช่แล้วอะ
Give me a break.
อ้าวตายเลย
Sup, fellas?
ถ้าถ้าอภัยมันนี้ไม่ได้เล่น
โอ้โหไม่มีจังหวะเลยอ่ะถ้าเล่นสองคนนี้อาจจะมีจังหวะใช้อยู่นะ ไม่เอาแล้วฆ่ามันแล้ว <laughs> จับจับกูโยนเล่นฟักของไม่มีขยะ
Easy peasy.
Extra เอช พี point H
ตอนนี้ผมกำลังนั่งดูฝั่งตรงข้ามลงลำอย่างเงียบๆเลย
Episode five Clear
เดี๋ยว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  จะมีจะมีโมโมบิลสูทภาคใหม่ไหมอ่ะ
ดาวพุธดาวพุธ
Mall meltdown.
เบอร์อะไรเนี่ยมอเมลมิวดาวเหรอ
ดาวพุธดาวพุธ โอเคคน
ฟาด ฟาด
คนคนจากดาวพุธแต่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่ามันมันอยู่กันได้ไงดวงอาทิตย์มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดแล้วอุณหภูมิสูงโคตร
เนี่ยแล้วด้านและและอีกด้าน
ผมจริงผมจริง
โอ
หนึ่งก็ก็เป็นน้ำแข็งเตาอบเล็กเต
้
เออเขาเขาหายละ
เตาเตาเย็น
This one's about Super Irma,
ซีเคดเดรี่
me.
โอเวอร์บูดากอน
ไหนของทาง
กาวาบังกา
ครับผม
นี่ฟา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 
ไฟเกอร์ดาว
ฟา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 
เด็กก่อนผมจัดเด็คหนึ่งผมจัดเด็คที่น่าสนใจ สนุกงาม ก่อนลง
อือหือ
ไป
ชุบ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 อู้
Psy Cyclone!
ปูอะไรเนี่ยปูหุ่นยนต์ปู
เขาได้ไม่มี
ไอพวกกี้กี้แอบมาเปิดร้านขายซูชิ
Try one of these size.
ตัว
อืม
ก็ไม่แข่งขาย
เออแค่ขาย
<laughs> ค่ะเฮ้ยสั่งพิซซ่ากินได้ไหมเนี่ย เจ็บเจ็บไอเหลืองไอเหลือง
พี่เจแค่นี้ พี่เจบอกมา ขายที่นี่ไม่ได้
This, buddy.
ที่บ้านเหมือนกัน ห้ามห้ามห้าม
เยี่ยม ป้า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 
I am one tired turtle.
<laughs>
This, buddy!
แวบ
เอาล่ะที่จัดเด็กแรก
พิซซ่า
ปีศาจ
มาสเตอร์ดูเนะ
มันมีกี่ด่านวะเกมเนี้ย
ผมเปิดสเปซแปลกๆเลยแต่พอ
อะไรอ่ะเสือ
พี่ลืมพังของว่ะ
ลูกเสือดาวอะไรนะชื่ออาเนีย
อาเนีย ทุกอย่างเกี่ยวกับอาเนียมากเลย
เราต้องเราต้องพังของเราต้องพังของ
This, buddy!
น่ารักมาก
This is gonna get me a major promotion.
นี่ไงนินจากบนินจากบ
Hey guys, what's going on?
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งอะไรจะมาเล่าให้ดู
โดนแล้ววะ
This, buddy!
เอา
อืมน้องแมวลายจุดชัด
อือหือ
ไม่ใช่น้องแมวลายจุดเป็นแค่แมว
ขึ้นไปเลย go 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 อีกสองตัวนี้จะหนีไปไหนวะ
ๆน้องแมวลายจุดที่ ขโมยมาแล้วก็มาอยู่กับคนได้
โอ้ไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลย
นี่ทำดีไม่ดีไม่ซื้อจะไหนมากิน
เอาโดนจับโดนจับ
ที่เขาจะถามแบบนี้อ่ะ ไม่มีใครอยากเล่นเกมนี้นะแค่นั้น
ฟาดฟันฟาดฟัน นี่เลย ฮีปู
แมงแมงมุมนี่เหรอ
ฮ่าฮ่า
แมงมุมนี่เหรอ
อุ้ยพิซซ่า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 ไทม์
ที่
ฮ่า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 
นี่
อุ้ยมีสองตัวนะ
I am one tired turtle.
โอ้ พวกพูดแคนมึงเป็นอาชญากรที่มึงมาช้อปปิ้งในห้าง
เอก
ทำไม
Whoa.
ที่นี่
Thank goodness I'm safe at
เราเป็นนะของการที่
เกมนี้นะมันปลดล็อกโดยการแบบทำลายข้าวของในในฉากอะเท่าที่ดูนะ
last.
มึงเป็นฮีโร่หรือมึงเป็นอาชญากรเนี่ย
ทำลายบ้าน
ก็เหมือนผู้กล้าผู้กล้าเกมเมอร์
อ่าเรา เราเป็น
ผู้กล้าตูด
ผู้กล้าสายฮิว ผู้กล้าสายฮิวไงก็แหละคอมบู
This is fun.
ไม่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 มันมันฉลาดมันฉลาดนั้นขึ้นมาบุกเลยมันไม่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ใช้วิธีวิธีนี้ก็ได้ หาเอาไงได้วะ
แต่พวกรุ่นใหม่เนี่ยมาทำลายเล็กเลย
อ่ารอเขาหน่อยนะตำรา
เฮ้ยโจมตีได้ไหมเนี่ย
ของใหม่โคตร
ลูกโลกทองคำ ทำลายได้ป่ะ โอ้ชเรเดอร์ครับ
เรเดอร์
อ้าว
มาแข่งกัน
เฮ้ยโอ้โหมีมุกใหม่
Behold the might of Tempestra.
แทมเพรสตรา ศัตรูฮะ เหมือนเป็นโฮโลแกรม
เป็นเอสโวดากอน
โอ้มันเรียกบอสได้เอสเค
รีรีเกตและรีไทเรียกา
มันเสกบอสได้ว่ะ โอ้ย ไหนโอ้มนุษย์หมาป่า นี่มันรวมบอสเลยเนี่ย <laughs> ตายหนีก่อนหนีก่อน วิธี โอ้ชุบนี่เลยฮ่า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 
แต่บอสที่โผล่มามันสตาร์มาก
อุ้ยเชี่ยวโอ้ย โอ้ยแม่มันปล่อยลมใส่อ่ะ
Give me a break.
ไม่เป็นไร ข้าเลยตัวนึง
Ready or not, here I come.
แม่งสตีเล็ก
Hi-ya!
อือหือ โอเคหนึ่งศพ เจอมันอัญเชิญปีศาจว่ะ อุ้ยเจอีเจเจเจอีกแล้วครับ อุ้ยชุบหลบไม่พ้น
แต่มัน
แม่งมันปล่อยควันนะมันเราเหม็นอะ
แต่มันตีโคตรเร็วเลย
ฮ่าเปิด
เรียกได้ว่า
อีดอก
I am one tired turtle.
บอสที่โผล่มามันสตาร์
นี่เลย
Beaten by turtles?
Tempestra กลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
No. Ugh. Easy peasy.
Pizza Time Episode six Clear Cowabunga.
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.